สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเก้า มกราคมนะ คุณได้เด็กถือเหรียญกลับหัวนะคะ ส่วนเขานะคะเป็น สอง เหรียญนะคะ เหรียญทั้งคู่เลย ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในคู่ของคุณเนี่ย มันจะไม่ส่งผลกระทบอะไรที่ร้ายแรงนะคะ ยังไงก็ยังได้โอกาสที่จะได้คืนดีกัน หรือว่าปรับความเข้าใจ หรือว่าหมายถึงโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยรออยู่ในอนาคตนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ จักรวาลส่งพลังงานบวกมาแล้วนะคะ มี stay optimistic about your love life นะคะ อย่างไรก็ตามสิ่งดีๆในความสัมพันธ์รออยู่ข้างหน้า ช่วงนี้อดทนหน่อยละกันปัญหาเล็กน้อยๆเนาะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เจอนะคะ หรือว่าอาจจะได้เจอแล้วก็ได้ แต่คนคนนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจเลยไม่กล้ามอบหัวใจให้เขา ซึ่งก็ดีแล้วแหละนะคะ ถ้าเขายังไม่พร้อมเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรักเขาก่อน หรือว่ามอบหัวใจให้กับเขานะ แต่อย่างไรก็ตามคนนี้นะคะ มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ต้องให้เวลาเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะพร้อมนะคะ ก็ดูไปก่อน เพราะว่าจักรวาลให้พลังงานบวกมาทั้งสองใบ opportunity แล้วก็ stay optimistic about your love life นะคะ อย่าเพิ่งไปตัดเขาออกนะคะ รอดูกันไปนะ